สื่อประชาไทยได้มีการรายงานนะคะบอกว่าหมอวรงค์หรือว่าวรงค์เดชกิจวิกรมเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้มีการแจ้งสภาว่าอนุมัติในการล่า รายชื่อที่จะไปเพิ่มถึงกฎในมาตรา 112 นะคะเรามาดูกันเขาบอกว่าอนุมัติล่าหมื่นรายชื่อเพื่อแก้ไขมาตรา 112 เพิ่มความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื่องจากวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาพรรคไทยภักดีได้ไปยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรขออนุมัติรวบรวมรายชื่อขอแก้ไขเพิ่มเติมการเพิ่มความคุ้มครองกฎหมาย ซึ่งมันประกอบไปด้วยการขยายความคุ้มครองกษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีขยายความคุ้มครองพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไปและสุดท้ายก็ได้เพิ่มความคุ้มครองคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ Facebook ของหมอวรงค์ได้มีการระบุออกไปว่า เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีหนังสือตอบรับจากทางสภาผู้แทนราษฎร ให้การ ในการให้พรรคไทยภักดีเนี่ยรวบรวมรายชื่อประชาชนร่วมกันเสนอแก้ไขมาตรา 112 แล้วโอ้โหนี่เจ็บปวดนะ เพราะอะไรคุณดูนะว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะเสนอเข้าไป แต่เขาก็ไม่พิจารณา ถึงขนาดข้ามปีข้ามชาติแล้วก็ต้องทางก้าวไกลถึงได้ไปกระทุ้งนะคะว่าเนี่ยทำไมไม่พิจารณาแต่ว่าพยายามไปสรรหาอะไรที่มันไม่ได้เร่งด่วนอะ หยิบยกขึ้นมาคุยเฉียดไปเฉียดมานะคะแล้วก็พยายามที่จะเพิกเฉยถึงสิ่งที่ก้าวไกลเขายื่นเข้าไปแต่ว่าคุณดูแล้วกันนะว่าวันที่ 18 หมอวรงค์เนี่ยไปยื่น นะคะวันตอนแรกที่มีอ่านใช่ 18 มกรานะมีการยื่นหนังสือไปถึงสภา ไปถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรขออนุมัติ แต่ปรากฏว่าวันที่ 7 กุมภาหมอวรงค์เขาบอกว่าได้มีหนังสือตอบรับมาจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าให้ไทยภักดีเนี่ยไปรวบรวมรายชื่อมาได้เลยมาเสนอ นะคะแล้วก็ หมอวรงค์นะคะได้มีการโพสต์บอกว่าพี่น้องครับ ขณะนี้กระบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งกำลังเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 เนี่ยกำลังรุกหนักขึ้น พยายามที่จะมีการยุยงให้ ให้เอาลูกหลานของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือเพื่อการบรรลุไปสู่เป้าหมาย พรรคไทยภักดีได้ยืนยันว่ามาตรา 112 นั้นไม่ใช่ปัญหาของประเทศและเรานั้นจำเป็นที่จะต้องทำให้มาตรา 112 นั้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เมื่อช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาพวกเราได้ไปยื่นหนังสือขออนุมัติรวบรวมรายชื่อขอแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112 ซึ่งมีการผ่านสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปณวันนี้มีหนังสือตอบรับมาเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทาง พรรคไทยภักดีเนี่ยไปรวบรวมรายชื่อ มา เพื่อทำการแก้ไขมาตรา 112 ให้มันเข้มข้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โดยเราจะมีการเพิ่มความคุ้มครอง 3 ประเด็นนี้คือ 1. เพิ่มความคุ้มครองอดีตพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรี 2. เพิ่มความคุ้มครองพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป 3. เพิ่มความคุ้มครอง ข้อความคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนั้นเนี่ยในวันที่ไทยภักดีมีสสในสภาเราจะ ขอแก้ไข ประมวลจริยธรรมในการห้ามสส ใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองมาประกันผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 โดยเด็ดขาด ก็คือเป็นการตอบโต้ทางสสเจี๊ยบนะคะซึ่งสสพรรคก้าวไกลเนี่ยหลายคนเลยที่จะมาช่วย ประกันตัว คนที่โดนมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นสสมิ้นสสโรมสส คนไหนก็แล้วแต่นะคะสสเบญจาอะไรแบบนี้ที่เข้าไปช่วยเหลือก็เนี่ย ตรงเนี้ยมันเห็นชัดมากเลยเราถึงได้พยายามพูดไงว่าถ้าเกิดใครจะไม่ไปเลือกตั้ง แล้วคุณคิดว่ามันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่ใช่ เราบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยค่อนข้างที่จะเพลี่ยงพล้ำเยอะ โอกาสที่จะชนะเนี่ยน้อยมากแล้วคุณสมมุตินะว่าทางฝ่ายเขาชนะ สมมุติว่าเป็นพปชร.ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ ไทยภักดีเนี่ยสมมุติเขาชนะเขารวมกันแล้วไปจัดตั้งรัฐบาลมิถามนิดนึงว่าความหายนะในเรื่องมาตรา 112 จะมาหรือเปล่า ชัดเจนเลยเห็นไหมคะว่าเขาพูดแล้ว ไทยภักดีพูดเลยว่า ถ้าเกิดว่าไทยภักดีมีโอกาสได้นั่ง เก้าอี้ในสภาเขาจะผลักดันตรงนี้ห้ามสส ใช้ตำแหน่งของตัวเองมาประกันมาตรา 112 คุณเห็นถึงความหายนะแล้วหรือยังแล้วไม่เชื่อว่าเขาทำด้วยเพื่อเป็นการตอบโต้ก้าวไกลว่าก้าวไกลพยายามที่จะผลักดันในการแก้ไขโอเคงั้นกูแก้ไขเหมือนกันแต่กูแก้ไขเพิ่ม เจ็บปวดไหมคะ ถ้าใครยังไม่ได้มองถึงความหายนะตรงนี้นะคะ อย่าลืมเลยว่ามี่เชื่อเลยว่าเขาทำแน่นอน เพราะตอนนี้แต่ละพรรคหึ่มหึ่มทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งภูมิใจไทยก็บอกว่ากูไม่แตะนะมาตรานี้ ถ้าใครไม่แตะเนี่ยเรามาร่วมรัฐบาลกันเลย คุณเห็นแล้วหรือยัง ว่านี่คือสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดเลยว่าถ้าคุณไม่เลือกเนี่ยคุณหายนะแน่นอนค่ะ เพราะเขาจะสามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจได้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูโดยที่ว่าไม่มีใครขวาง ปัจจุบันนี้ขนาดมีการขวางอยู่แล้วนะ ยังทำได้แค่นี้เลย แล้วถ้าคุณปล่อยฟรีเนี่ย คุณเตรียมตัวเลยว่า แม้กระทั่งประชาชนธรรมดาเนี่ย คุณก็แทบจะไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก เพราะว่าคุณย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าไอ้3ข้อที่เขาเพิ่มเนี่ยคืออะไร คือคุ้มครองพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เลย ตั้งแต่ไปยันทองด้วงเลย คือคุณจะไม่สามารถพูดถึงเขาได้ โดยใช้ชื่อปกติแบบนี้ไม่ได้แล้ว การเพิ่มไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไปเลย นะคะ 3 เพิ่มความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เข้มข้นมากขึ้น โอ้โห จุกเลย จุกเลย <laughs> นะคะ นี่ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดนะคะว่า ถ้าคุณไม่สนใจ คุณไม่ ไปเลือกตั้งมาแน่นอนนะคะ หมอวรงค์มาแล้วนะคะ ต่อมามาดูกันเขาบอกว่า พี่น้องสามารถร่วมกับไทยภักดีได้ในการร่วมกันเสนอรายชื่อแก้ไขกฎหมายให้มันเข้มข้นมากขึ้น โดยการถ่ายเอกสารด้านหน้าบัตรประชาชนขีดคร่อม เขียนข้อความที่ว่าใช้เพื่อลงชื่อขอแก้ไขเพิ่มเติม เพิ่มความคุ้มครองกฎหมายมาตรา 112 แล้วส่งเอกสารไปที่พรรคไทยภักดี ทางเจ้าหน้าที่ของไทยภักดีจะประสานงานพี่น้องเพื่อดำเนินการให้ทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายขั้นตอนของการเสนอชื่อต่อไปครับ ทั้งนี้พี่น้องสามารถติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางพรรคไทยภักดีได้หรือว่าเป็นเพจของหมอวรงค์โดยตรงนะคะ ก็คุณอย่าลืมนะคะว่าสภาอนุมัติแล้ว นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่ เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะกับการแก้ไขมาตรา 112 นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าสนับสนุนทางก้าวไกลด้วย อย่าให้ทางเขาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้ โอเคต่อมานะคะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้นะคะประชาพรรคพิทักษ์สถาบันหรือว่าในนามของคุณโอม ในนามของคุณโอม ชื่อย่อนะคะปพสโอ้โหอ่านยากนิดนึงเนาะเพราะว่าปกติเราจะคุ้นเคยกับสปปสแต่คุณโอมคนนี้เขามาในนามของประชาพรรคพิทักษ์สถาบัน ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วว่าในบรรดาของคนที่รักสถาบันเนี่ยเขาจะแยกออกเป็น2กลุ่มนะ2กลุ่มใหญ่ๆที่เราเห็นก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นนักรบองค์ดำกับสปปสหรือว่าทางสชอหรือว่าคุณรอยตุคุณ อานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยเห็นไหมคือจะเป็นพรรคพวกหนึ่งส่วนอีกพรรคพวกหนึ่งก็จะเป็นพรรคพวกของหมอวรงค์อันเนี้ยชัดเจนเลยคือคล้ายๆว่าเขาจะไม่กินเส้นกันนะ เพราะจำได้ว่ามี่เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นว่า ตอนที่เป็นไลฟ์ของทางกลุ่มของสปปส.เนี่ย แล้วอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยเขาได้พูดกลางไลฟ์เลยว่าอย่าไปเอาข้าวที่ ชื่ออะไรนะมินเนี่ยนน่าจะเป็นแก๊งมินเนี่ยนก็คือที่ชื่อ A หรือยังไงเนี่ยแหละที่มันเคยมีข่าวว่า เหมือนกับเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ อานนท์เนี่ยเขาพูดเลยว่าอย่าไปรับข้าวกล่องตรงนั้นเราเนี่ยมีมาพอสำหรับ พวกพี่น้องทุกคนก็คือเขาไม่กินเส้นกันไง ก็คือแบ่งแยกโซนกันไปเลยทีนี้เนี่ยโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของหมอวรงค์ เป็นโซนของไทยภักดีโดยตรงส่วนใหญ่จะมีพวก ใครอะคุณโอมคนนี้ละหนึ่งแล้วก็จะเป็นแก๊งมินเนี่ยน นะคะแล้วก็จะเป็นแก๊งของเต้บุรณพลหรือว่าเต้อาชีวะเนี่ยแหละจำได้ใช่ไหมคะที่เคยตีกับ ม็อบราษฎรที่แมคโดนัลด์แล้วก็ใช้อาวุธด้วยจำได้ใช่ไหมคะเนี่ยแหละคือแก๊งนี้ แล้วก็จะมีใครอีกคุณแน่งน้อยเห็นไหมเขาจะแบ่งโซนกันแน่งน้อยเนี่ยออกมาจากแก๊งนั้นแล้วมาเข้าแก๊งนี้โดยตรง ที่ดูนะคะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเขาบอกว่าทางโอมประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันเนี่ยได้จับมือกับภาคีกลุ่มราชภักดี ราชภักดีก็เนี่ยแหละในนามของไทยภักดีพวกอาชีวะอะไรด้วยบอกว่ามีการแจ้งเอาผิด นิสิตจุฬา ในข้อหาการหมิ่นพระเกี้ยว เขาบอกว่าในเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ตัวแทนของภาคีกลุ่มราชภักดีซึ่งประกอบไปด้วยนายสนธิยาสวัสดีกาบเรียนนะคะแล้วก็นายทรงชัยเนียมหอม ซึ่งเป็น ประธานกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันหรือว่าคุณโอม 3นะคะคุณอัครวุฒิมี่เดาเอาว่าน่าจะเป็นเต้บุรณพลซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มอาชีวะราชภักดี 4 นางแน่งน้อยนะคะซึ่งเป็นประธานศูนย์พลเมืองดิจิทัลDDC 5 นายอารามศักดิ์บุตรจูรู้ทันโลกออนไลน์ 6 นายกวินชาตะวนิชหัวหน้ากลุ่มสุริโยไทยปกป้องสถาบันได้มีการรวมตัวไปที่สน.ปทุมวันเพื่อยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อนางสาวเพชรนินนิสิตจุฬาปี 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะสาขาทัศนศิลป์จุฬา นะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โอ้โหร้ายแรงมากก็คือคนบุคคลในภาพนะคะแล้วก็ที่เห็นเป็นพระเกี้ยวเนี่ยก็คือเป็นทีซีของเขาเป็นผลงานของเขาเป็นผลงานศิลปะแล้วก็มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่เขาก็ มีผลงานศิลปะของเขามาแสดงประปรายเห็นไหมคะในสวนของเขานั่นแหละทำให้เขาโดนมาตรา 112 มาดูกันนะคะบอกว่าทางตำรวจเนี่ยได้มีการตรวจสอบหนังสือร้องทุกข์แล้วก็หลักฐานประกอบเกี่ยวกับการก่อเหตุเรียบร้อยแล้วโอ้โหเขาใช้คำว่าก่อเหตุนะ เขาบอกจึงได้มีการเรียกเจ้าพนักงานส่วนที่มีการเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาประชุมร่วมกัน สอบถามถึงประเด็นที่สงสัยทำความเข้าใจทั้งฝั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ตัวแทนของกลุ่มภาคี ราชภักดีจึงได้มีการสรุปความเห็นว่าควรที่จะรับคดีอันนี้ไว้คุณเห็นถึงความบ้าบอไหมล่ะ คืออันเนี้ยเขาจะหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าพนักงานเนี่ยเห็นสมควรให้ฟ้องนะ คือเหมือนกับว่าตรวจหลักฐานแล้วโอ้ยฟ้องเลยอันเนี้ยเข้าข่ายนะ เขาบอกว่า จึงได้มีการบัญชาไปยังทาง ผู้กำกับการสอบสวนสน.ปทุมวันร่วมด้วยกับ สารวัตรสอบสวนนะคะน่าจะใช่สวสอบสวนสน.ปทุมวันสอบปากคำนายทรงชัยก็คือน่าจะเป็นคนที่ชื่อโอมเนี่ยแหละผู้ร้องแล้วก็พยานต่อคดีเนี่ย3ปากสรุปว่ารับคดีนี้เอาไว้นะคะเป็นคดีอาญาแล้วก็จะดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนต่อไปจนกว่าคดีเนี่ยจะถึงที่สุด แล้วก็นายอัครวุฒิก็น่าเป็นเต้อาชีวะนะคะบอกว่าได้กล่าวว่าตนเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดีต่อผู้ใดนะมาตรา 112 เนี่ยแต่เห็นสมควรแล้วว่าถ้าปล่อยให้ ผ่านไปอ่ะเชื่อว่ามันจะเกิดพฤติกรรมในการเลียนแบบต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด นายทรงชัยก็คือนายโอมเนี่ยแหละก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ารู้สึกเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยมากกับพฤติกรรมเหล่านี้เรียกร้องสิทธิ์อะไรที่มันมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน รวมถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ อุตส่าห์สอบเข้ามาได้ อุตส่าห์ได้ศึกษาในสถาบันที่มีชื่อเสียง เป็นอุดมศึกษาแห่งแรกที่รัชกาลที่ 4 นั้นทรงพระราชทานให้ก่อเกิดขึ้นมา ดำริให้ทุกคนนั้นได้มีการศึกษาอย่างเท่าเทียม ร.5 ทรงสืบสานต่อยอดก่อตั้งพระราชทานชื่อมหาวิทยาลัยร.9 ร.10 สืบสานต่อยอดเรื่อยมา สายตาของพระสกนิกรที่จงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติได้เห็น ได้อ่านข้อความแล้วคำถามคือจุดไหนที่นิสิตอ้างว่าเป็นศิลปะ ศิลปะแบบนี้อาจารย์ผู้สอนน่าจะนำไปศึกษาใหม่ อาจจะต้องไปเรียนใหม่ทุกคนเลยที่เกี่ยวข้อง เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยดีที่สุด ตนไม่ยอมแน่นอนให้เรื่องที่เกิดขึ้นมันลอยนวลต่อไป พร้อมที่จะเอาหัวผมเนี่ยเป็นประกันเลยว่าเอากฎหมายเข้าสู้จนกว่าคดีนี้จะถึงที่สุด อย่าหวังว่าตนนั้นจะยอมถอนความ หรือว่าไป อลุ่มอล่วยหรือว่ายอมความคนไหนก่อคนนั้นก็ต้องรับไป หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วกลุ่ม ทั้งหมดเนี่ยจึงได้มีการแยกย้ายกันกลับไปนะคะแล้วก็ตามที่ทุกคนได้เห็นในรูปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ลืมไปเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมี่ลืมใส่อีกคลิปหนึ่งนะคะขออนุญาตใส่คลิปอีกคลิปหนึ่ง สักครู่นะคะ ก็อันนี้แหละคือความน่าสงสารก็คือเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคณาจารย์เนี่ยเขาได้พูดว่าอย่างไรบ้างอันนี้แหละมี่ถึงได้บอกว่ามันเป็นการล่าเพื่อพ่อล่อเพื่อสถาบันน่ะ คือเราไม่เข้าใจอ่ะว่ามันคือผลงานศิลปะไงแล้วคุณจำได้ใช่ไหมคะในกรณีของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนั้นเนี่ยก็ไปเหมือนแบบไปเก็บ ทีซีหรือว่าผลงานของนักศึกษาเนี่ยจะเอาไปทิ้ง นะคะเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันหมิ่นเหม่ต่อสถาบันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นพระเทพที่เขาจะได้เสด็จไปที่ม.เชียงใหม่ เขาก็เลยต้องรีบเก็บผลงานเพื่อเอาหน้าเอาตาว่างั้นเถอะ แล้วก็เนี่ยอย่างในเคสเนี้ยนะคะก็เขาก็มั่นใจเลยว่า เขาปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าทางจุฬาเนี่ยจะต้อง รับผิดชอบตรงส่วนนี้ด้วยซึ่งเขาก็มองว่าจุฬาก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่ที่ผ่านมาก็เคย ไปร้องเรียนอธิบดีที่จุฬาด้วยนะคะแต่เหมือนกับว่าก็ไม่ค่อยได้รับการเพิกเฉยหรืออะไรยังไงนะคะก็เห็นเขาก็มาบ่นมาด่าอยู่